Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็ค SNIPER ครับวันนี้ก็มีเรื่องของประเด็นข่าวนะฮะ กัมพูชาแล้วก็ไทยนำมาเสนอกันเป็นประจำทุกวัน หัวข้อข่าวในวันนี้ฮะก็จะเกี่ยวข้องกับฮุนเซนฮะมีการส่งสาร มาถึงฝ่ายความมั่นคงของไทยที่ต้องการจะบ่งบอกว่าฉันจะไม่ทำพฤติกรรมแบบเก่าๆแล้ว นะฮะดังที่เคยประพฤติตัวมาเนี่ยก็ผมคิดว่าท่านผู้ชมหลายท่านเนี่ยนะฮะก็คงจะทราบกันดี เรื่องที่สองก็คือเรื่องของการควบตำแหน่งฮะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของนายกท่านใหม่ หลังจากการเลือกตั้งนะฮะปี 69 เนี่ยผ่านไปแล้วว่าจะเป็นใครนะฮะเราก็มาดูกันที่เรื่องแรกกันก่อนนะฮะก็เป็นเรื่องราวที่ทางด้านนักข่าวอาวุโสสายทหารท่านหนึ่งก็คือคุณเล็กวาสนานานุ่วมนะครับก็มีการเข้าไปออกรายการไรทอล์ก ของสื่อ PPTV นะครับในช่วงค่ำคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาทีนี้สาระหนึ่งที่คุณเล็กเนี่ยมีการออกมาพูดถึงก็คือ กรณีที่ฮุนเซนนะฮะต้องการส่ง เรียกว่าข้อความแหละมาถึงฝ่ายความมั่นคงของไทยทีนี้การส่งข้อความท่านผู้ชมครับเขาไม่ได้มีการพูดเองหรือมีการบันทึกเป็นข้อความเรียกว่าเป็นโทรสารหรือว่าส่งแม็กเซจอะไรก็ตามแต่ว่าใช้ล่ามฮะ แต่ว่าล่ามครั้งนี้คงไม่ได้เป็นล่ามที่ เคยใช้นะฮะในช่วงสมัยนั้นเนี่ยที่มันมีคลิปอังเคิลเนี่ยไม่ได้เป็นคนเดิมนะฮะแต่ว่ากลับได้มีการไปใช้ทางด้านพลเอกเตียบันฮะท่านผู้ชม เตียบันเนี่ยเราก็เรียกว่าก็เป็นผู้มีอำนาจคนหนึ่งนะฮะก็รองจากฮุนเซน ก็ถือว่า มีอำนาจพอสมควร ฮุนเซนเนี่ยก็เลยใช้เตียบัน มาสื่อสารกับในฝ่ายไทย เตียบันเนี่ยเขาสามารถพูดภาษาไทยได้ครับเพราะว่าเขาก็เป็นชาวเกาะกงนะฮะคนชาวเกาะกงเนี่ยก็คือเป็นอดีตคนไทยเก่านั่นแหละนะครับ มีโดยพื้นเพเลยนะฮะพูดภาษาไทยได้นะฮะแต่ว่า ไปอยู่เขมรมันก็เลยกลายเป็นที่เรียกว่าคนเขมรนะฮะเตียบันเนี่ยก็เลยมีการสื่อสารนะฮะพูดมาถึง นายพลระดับสูงของไทย แล้วก็ฝ่ายความมั่นคงฮะที่ต้องการจะบ่งบอกว่า ฮุนเซนเนี่ยนะฮะ เขาส่งข้อความมานะจ๊ะ เขาก็ต้องการจะบ่งบอกว่าสิ่งที่เขาเคยกระทำเนี่ยนะฮะเขาจะไม่ทำอีกแล้ว พอแล้ว ขอให้ฝ่ายเราเนี่ย ไว้ใจเถอะนะครับเขาเองก็จะมีการไปยึดมั่นคำสัญญาที่เจรจากันไว้ฮะระหว่างทั้งสองฝ่ายโดยเฉพาะที่จังหวัดจันทบุรีนั่นแหละ ก็คือการเจรจาสงบศึกนะฮะแต่ท่านผู้ชมครับ <coughs> ฝ่ายความมั่นคงไทยก็บอกว่าไม่เชื่อ <laughs> นะครับ ไม่เชื่อ แล้วเสียงดังกล่าวตอนแรกก็นึกว่าเป็น AI ฮะ แต่จากการเข้าไปตรวจสอบก็พบว่าโอ้ย มันไม่ใช่นี่นานะฮะแต่ว่าจากการสื่อสารที่มาจาก พลเอกเตียบันเนี่ยไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องการเปิดปิดด่านนะฮะหรือจะมีการเข้ามาร้องขออะไรเนี่ยไม่มีเพียงแต่ว่าเขาก็ต้องการจะมาสื่อสารว่าต้องการจะมารักษาบรรยากาศที่ดีนะครับขอให้ฝ่ายไทยเนี่ยอย่าหวาดระแวงเลยนะฮะเพราะว่าในช่วงเวลานี้ก็รู้สึกว่า เตรียมความพร้อม ที่จะรบอีกแล้วท่านผู้ชมครับ เอาเป็นว่าในช่วงเวลานี้ครับถ้าจับดูกระแสเนี่ยฮุนเซนมันอาจจะอ่อนลงก็ได้เนาะ ก็ดูได้จากว่าในช่วงเวลานี้ฮะ อ่วมจริงๆ เพราะว่ารัฐบาลจีนเนี่ยสามารถเข้าไปแทรกแซง กิจการภายในได้แล้วเพราะเขามองว่าตอนนี้กัมพูชามันอ่อนแอท่านผู้ชม คือสแกมเมอร์เนี่ย มันเริ่มกระเจิงแล้วเอากันตามตรงนะทีนี้แหล่งรายได้ทั้งหมดเนี่ยหายวับเลยฮะ เอาไปว่า 100% เนี่ยผมเชื่อว่ามันเหลือไม่เยอะหรอกนะครับ20อาจจะต้องมีฮะ แอบ จากการมาของนายหลิวจ้งอี้เนี่ยนะฮะแล้วก็จากกรณีที่ จับเฉินจื้อเนี่ยมันทำให้จีนเทาที่ อยู่ในกัมพูชาหลายคนเนี่ยมันมองเลยฮะบอกว่าเฮ้ยขนาดไอ้เฉินจื้อเนี่ยนะฮะเรียกว่ามันก็เป็นระดับต้นๆนะเป็น VIP เลยยังโดนเลย แล้วมันก็ต้องคิดว่าอย่างตัวพวกมันเนี่ยรายย่อย นะ <coughs> ฮะวันดีคืนดีมันก็ต้องโดนไงท้ายที่สุดแล้วครับเรียกว่า ระบบทุนเทาเนี่ย สั่นคลอน ก็เลยทำให้กัมพูชาเนี่ยต้อง เจอปัญหาฮะ เรื่องของระบบการเงินภายในประเทศและเพราะว่ารายได้ที่มาจากทุนเทาเนี่ยมันก็หดหายสิท่านผู้ชม เพราะฉะนั้น การที่ฮุนเซนเนี่ยมันส่งสัญญาณมาก็อย่างที่กล่าวว่าเอ๊ะอาจจะอ่อนลงก็ได้เนาะนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าฮุนเซนอาจจะเครียดก็ได้เพราะว่าโดนกดดันอย่างหนักมากแล้วก็มีกระแสข่าวว่าป่วยเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าโดนแรงบีบคั้นนี่เป็นไงท่านผู้ชม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งฮะก็คือตำแหน่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านใหม่นะก็มีกระแสข่าวว่า หากว่ารัฐบาลภูมิใจไทยเนี่ยก็ยังคงสามารถครองเก้าอี้ได้นะฮะ แล้วก็เป็นฝ่ายจะตั้งรัฐบาล ก็เลยมองว่าคุณอนุทินเนี่ย อาจจะควบรวมนะฮะ2ตำแหน่งเลย ก็คือตำแหน่งนายกกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้ เพราะเนื่องมาจากว่า ตอนที่เกิดเหตุการณ์ปะทะกันเนี่ย20 วันนะ <coughs> คุณอนุทินเนี่ยก็เรียกว่า มีความสัมพันธ์อันดีแล้วก็มี connection ที่ดีกับกองทัพนะฮะก็เรียกว่าเข้ากันได้เลยนะฮะพูดเป็นภาษาเดียวกันนะฮะมันก็ง่าย มันก็มีนายทหารบางท่านก็บอกว่า ถ้าหากว่าสมัยหน้าเป็นเนี่ย ทำไมไม่ลองควบ กลาโหมไปเลยล่ะนะครับ น่าจะง่ายกว่านะฮะเขาก็เลยมองว่าน่าจะดีเพราะว่าอีหน่อยเนี่ยการจัดซื้อยุทโธปกรณ์ด้านการทหารหรืออะไรก็ตามแต่ที่ ฝ่ายทหารเนี่ยเขามีความต้องการน่าจะเดินเรียกว่าเป็นแนวทางเดียวกันนะฮะซึ่งทุกอย่างมันก็ต้องมีหลักการแล้วเขาก็มองว่า คุณอนุทินเนี่ย น่าจะเรียกว่าคล้อยตามได้มากกว่าหากว่าพรรคการเมืองอื่นเนี่ยมา คิดว่าน่าจะเป็นปัญหานะฮะ ก็เลยมีกระแสข่าวที่บ่งบอกว่าความใกล้ชิดกันเนี่ยนะฮะระหว่าง นายทหาร หลายคนนะฮะผู้นำระดับกองทัพเนี่ยก็เรียกว่าน่าจะมีความสัมพันธ์ที่ดี จากปฏิการฮะพื้นที่ไทยและกัมพูชานะฮะตรงนี้ก็เรียกว่านำมาเป็นประเด็นก็แล้วกันนะฮะ หากว่าเป็นรัฐมนตรีที่มาจากพรรคอื่นเนี่ยก็ คงได้เห็นนะฮะ ถ้าเป็นเพื่อไทยก็คงจะเป็นท่านเก่าๆอาจจะเป็นท่านภูมิธรรมหรือท่านสุทินก็ได้นะฮะแต่ถ้าหากว่าเป็นพรรคประชาชนก็อาจจะเป็นคุณวิโรจน์ หรือจะเป็นพลโท พงศกรก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองแล้วแต่ประชาชนจะเลือกกันไปเนาะเราก็ไม่สามารถที่จะกำหนดทิศทางได้ว่าใครจะเป็น นายกหรือรัฐมนตรี จนฝ่าการเลือกตั้งมันจะยุติฮะอันนี้ก็นำมาเป็นกระแสข่าวสวัสดีครับ